ค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า อาหารนะคะที่ทำจากผงปรุงรสนะคะนี่นะคะเป็นชีสแล้วก็รสปาปริก้านะคะง่ายมากๆเลยนะคะทำให้อาหารเนี่ยมีรสชาติอร่อยแล้วก็สะดวกรวดเร็วนะคะด้วย ผงปรุงรสชีสแล้วก็ ผงปรุงรสปาปริก้าค่ะอันนี้นะสองรสนี้แม่บีชอบซื้อมานะคะถุงหนึ่งก็ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด บาทเท่านั้นเองนะคะนี่อันนี้ทำได้หลายอย่างรสชีสทำขนมก็ได้นะคะ โอเคก่อนอื่นนะคะเราก็จะต้องมี ไก่ โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นไก่ทอดปกตินะคะ นี่นะคะนี่ก็เป็นไก่ทอดนะคะไก่ทอดที่แม่บีทอดแบบปกติเลยธรรมดาเลยนะคะไม่ได้ปรุงรสอะไรนะคะก็จะล้างด้วยน้ำเกลือก่อนทอดนะคะเพื่อที่จะได้ ไม่ให้มันติดกระทะนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะเราก็ หยิบไก่ใส่ลงไปในถุง แล้วก็ เทผง ปรุงรส อันนี้เป็นรสปาปริก้านะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะรสชาติ เข้มข้นเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปค่ะแล้วเราก็ เขย่าเขย่าเขย่า แบบนี้ อ่า แค่นี้เองเราก็ได้ ไก่ ทอดรส รสปาปริก้านะคะแล้วก็อันนี้เป็นหมูสามชั้นที่แม่บีทำไปแล้วนี่ อันนี้เข้มข้นเลยแดงแก๊สเลย เพราะว่าผงปรุงรสเนี้ยสามารถที่จะปรุงรสอาหารได้ทันทีเลยนะคะ นี่ เสร็จแล้ว หมูกับไก่นะคะใครชอบเนื้ออะไรหมูอะไรก็ทอดแล้วก็เอามา คลุกกับผงปรุงรสนะคะแค่นี้เอง ต่อไปนะคะก็จะมันฝรั่งค่ะนี่ กินไก่ทอดเราก็จะต้องมีมันฝรั่งนะคะอันนี้ก็เป็นมันฝรั่งสองลูกนะคะหั่นก็ชิ้นก็จะโดยประมาณนะคะประมาณสักหนึ่งเซนนะคะนี่ไม่มีหั่นแล้วก็ผึ่ง ผึ่งให้มันหมาดน้ำนะคะ นี่เราก็เอามาใส่ถุง อันนี้จะอบนะคะจะไม่ทอดนะคะมันฝรั่งเนี่ยถ้ากินอบเนี่ยจะมีประโยชน์มากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เติมเกลือ ใส่เกลือป่นลงไป เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ หรือใครจะมีแป้งชุบทอดก็ได้นะ ใส่ลงไปสักหนึ่งช้อน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เขย่าเขย่า สำหรับมันนะคะ แม่บีก็จะโรยผงรสชีสลงไปค่ะ อันนี้มันเนี่ยเราจะเข้าอบ เพราะว่ามันยังไม่ไม่สุกนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เป็นมันทอด แบบนี้เป็นมันอบนะคะ แต่ถ้าใครทอดเนี่ยก็นำ ทอดก็สามารถที่จะเอามันฝรั่งเนี่ยไปทอดก่อนให้กรอบแล้วก็มาคลุกกับรสชีสนะคะ แต่วันนี้จะเป็นมันอบนะคะ ที่จะทำเป็นมันอบรสชีสค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่ ผงชีสลงไปตามชอบ เป็นน้ำมันพืชเนี่ยแหละค่ะ น้ำมันทอดเนี่ยค่ะ เทลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็ขยับขยับ ก็พร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วนะคะ แค่นั้นค่ะ มันของแม่บีก็อยู่ในเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ มันฝรั่งของแม่บีอบมาร้อนๆเลยนะคะ รสชีสค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มา น่ากินมากเลย โอ้โห เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ นี่เป็นไงหน้าตา น่ากินมากๆเลยนะคะ เอาแม่บีจะโรย ตัวนี้ค่ะ ไอ้ผงอะไรเนี่ย โอริกาโน่นะคะ นี่ ใคร ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยก็ได้นะคะ ใครชอบอะไรก็ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโรย ถ้าใครชอบก็โรย เป็นผงโอริกาโน่นะ ที่ใส่ พิซซ่านะคะ แล้วก็มี ซอสมะเขือเทศนะ แหม เนี่ยชอบกินมากๆ อันเนี้ยมันฝรั่งอบเนี่ย เอ่อ เขาจะมีประโยชน์กับร่างกายนะ แต่ถ้าเป็นแบบทอดเนี่ย ก็อาจจะมีน้ำมันนะ อืม อร่อย สิบห้านาทีมันก็จะ กรุบกรุบกรอบๆแต่สุกแล้วนะคะ อร่อย แล้วก็หมูสามชั้น รส ปาปริก้านี่รสเลยนะ ปาปริก้าอืม อืม ร้อน หนังไก่ กินหนังไก่ก่อนเพื่อน อืม ทอดแบบหนังกรอบ ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่ทอดให้สุกกรอบ ทอดในระดับที่เราชอบนะคะแล้วก็นำมาคลุกกับผงปรุงรส แค่นี้เราก็ได้ ไก่ทอดที่เป็นรสชาติอร่อยขึ้นมาแล้วก็แบบง่ายๆด้วยนะ ช่วงนี้นะคะ โควิดเนาะจะไปนั่งกินที่ร้านก็ไม่ได้งดนะคะกว่าจะซื้อกลับมาบ้านไก่ก็เย็นหมดละ ทำกินเองซะเลยค่ะ อืมมื้อนี้ท้องแตกแน่นอนเลยอืม อาหารนะคะก็ เป็นเมนูที่แม่บีนำมาประยุกต์มาดัดแปลงนะคะตามของที่หาได้ในวันนี้นะคะใครที่ สนใจนะคะ ก็ลองไปทำกินดูค่ะไปดัดแปลงไปเพิ่มเติม รสชาติตามชอบได้นะคะก็ทำง่ายๆค่ะมาแนะนำกันนะคะด้วย ผง ปรุงรสยัมมี่ค่ะราคาก็ถูกแสนถูกนะคะซื้อติดบ้านไว้ทำอาหารอร่อยอร่อยค่ะสำหรับวันนี้ แม่บีก็ต้องขอตัวเพื่อนๆลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย